ผมคิดว่า GWM นะครับเป็นแบรนด์ที่ กล้าทำในสิ่งที่แบรนด์อื่นเนี่ยคิดว่าทำไม่ได้
ผมยังรู้สึกมีความเชื่อมั่นกับธุรกิจ Great Wall Motor เนี่ยเพราะว่าบริษัท Great Wall Motor มีผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่ามีหลากหลาย Power Trend Great Wall เราเนี่ย มีทั้ง Hybrid Plug-in Hybrid มีทั้ง บี อี วี นะครับเพราะฉะนั้นเรามี Transition Product ที่จะมาช่วยให้เราขาย
มีความเชื่อมั่นนะคะในแบรนด์ GWM ในไทยนะคะ เพราะเนื่องจากทางผู้บริหารเนี่ยได้มีการสอบถามและได้มีการถามความคิดเห็นทาง partner ของเราอยู่เรื่อยๆนะคะทำให้เรามีความรู้สึกมั่นใจในการทำ GWM ค่ะ
Great Wall Motor เนี่ยมีโรงงานที่ประกอบรถยนต์อยู่ในประเทศไทยด้วย เรามองเห็นถึงความจริงจังครับ ผมเชื่อครับว่าในอนาคตเนี่ยทาง Great Wall เข้าใจถึงความต้องการของตลาดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็จะนำสินค้าดีๆนะครับนำเข้ามาให้กับทางผู้ใช้รถในประเทศไทยได้เป็นเจ้าของกันนะครับ
รถยนต์ของเราเนี่ยสเปคเนี่ยมันจะแตกต่างจากยี่ห้ออื่นอย่างชัดเจนเหนือความคาดหมายลูกค้าในราคาที่คุ้มค่า ผมว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นความกล้าตัดสินใจของ GWM ทำให้ลูกค้าเนี่ยสัมผัสได้ถึงประสบการณ์ที่แตกต่างครับ
สิ่งเหล่านี้ฮะคือสิ่งที่ทำให้การทำธุรกิจรถยนต์เนี่ยมันมีความสนุก มันมีความท้าทาย แล้วก็เป็นโอกาสในการทำกำไรให้กับทางผู้จำหน่ายทุกๆคนด้วยครับ
นับตั้งแต่วันแรกที่ได้เข้ามาทำแบรนด์ GWM ก็คือ One Price Policy ค่ะ เนื่องจาก One Price Policy เนี่ย GWM เป็นแบรนด์แบรนด์เดียวในประเทศไทย ไม่ต้องมีการแข่งขันในตลาดราคารถยนต์นะคะ เราไม่ต้องมีการแข่งขันระหว่าง partner กันด้วย ก็จะทำให้เราสามารถขายรถได้ง่ายขึ้น
ผมอยากท้าให้เข้ามาลองนะครับเพื่อที่จะมาดูว่า Product ของเราเนี่ย มีเรียกว่ามีคุณภาพ นะครับ มากขนาดไหนนะครับถ้าท่านได้ลองขับแล้วผมเชื่อว่าท่านจะมั่นใจไปเหมือนกันกับอย่างที่ผมรู้สึกมั่นใจใน Great Wall Great Wall จะใช่หรือไม่ใช่ อยากเรียนเชิญครับใช่เลยครับ ไม่ต้องคิดเยอะเข้ามาลองเข้ามา Test Drive Partner ของเราเนี่ยทุก Store นะครับมีรถให้ท่านได้ Test Drive นะครับในทุกรุ่นในทุกโมเดล
ในแบรนด์ Great Wall Motor เนี่ย จะอยู่ในประเทศไทยแล้วก็จะทำให้ทุกๆคนเนี่ยรู้สึกคุ้นเคยกับแบรนด์นี้ไปอย่างดีแน่นอนครับ
ก็อยากให้ลูกค้ามั่นใจในแบรนด์ GWM นะครับทั้งใน partner นะครับแล้วก็ GWM Thailand
หล่อสายลุย ไม่งอแง
ดีไซน์ เทคโนโลยี ความคุ้มค่าครับ
ไปได้ไกล
ขายกันฉ่ำค่ะ
GWM Go with More!
G W M, go with more.